สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาพาทำขนมกล้วยกันนะคะ
อันนี้เป็นกล้วยที่เหลือจากไหว้เจ้านะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ งอมมากแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามาทำขนมกล้วยกันนะคะ
วันนี้เรากล้วยน้ำว้าสุกๆนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ลูกค่ะ เป็นกล้วยที่เหลือจากการไหว้เจ้านั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมา อ่า บีบี้ให้แหลก แต่ว่าจะไม่แหลกเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะให้เขามีเนื้อกล้วยผสมอยู่ด้วยค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้ ส่วนผสมของเราก็มีเท่านี้นะคะ ผสมแป้งกันก่อนเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมจะให้ต่างหากนะคะ เราจะใช้หัวกะทินะคะ ทอดไปทีละน้อยค่ะ อย่าเพิ่งใส่ ลงไปทั้งหมดนะคะ กะทิวันนี้เราจะใช้ประมาณหนึ่งถ้วยครึ่ง ค่อยทยอย เอ่อ ใส่ลงไปในแป้งทั้งสามชนิดของเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปจนได้เนื้อประมาณนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อกล้วยที่เรา เอ่อ บดๆเอาไว้ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาล วันนี้เราใช้น้ำตาลทราย ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อยประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะผสมเนี่ยให้เข้ากัน ระหว่างนี้ก็จะ เติมหัวกะทิลงไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ ขนมกล้วยเป็นขนมไทยๆค่ะ ทำไม่ยาก ของเราในวันนี้เนี่ย เราจะเน้นกล้วยนะคะ ไม่เน้นแป้งมากมายนักค่ะ แล้วก็เนื้อกล้วยเนี่ย ก็ยังมีความเป็นชิ้นๆ เป็นหยาบๆอยู่ค่ะ ไม่ได้ เอ่อ ทำให้ละเอียดเนียน ก็จะได้เนื้อขนมประมาณนี้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็นึ่งถ้วยจะไหลสักสักหน่อยนะคะ สักนาทีแล้วแต่ขนาดของถ้วยค่ะ พอถ้วยร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็ถึงจะค่อยๆหยอดขนมลงไปค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาขนมสุกแล้วเนี่ย เวลาเราแคะขนมถ้วยก็จะได้ไม่ติดนะคะ วันนี้เราจะแบ่งนึ่งสองรอบนะคะ หลังจากที่ใส่เนื้อ เอ่อ ขนมลงไปแล้วเนี่ย ก็จะใส่มะพร้าว เป็นมะพร้าวทึนทึกเอาไว้แล้วก็ผสมกับเกลือเล็กน้อยนะคะ พอแค่ให้มีรสเค็มปลาแรมปลาแรมเท่านั้นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งค่ะ เราจะใช้ไฟแรงสักนิดนึง แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้วยตะไลของใครใหญ่ๆก็อาจจะเพิ่มเวลาเป็น ยี่สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้ดูว่าสุกหรือเปล่านะคะ ต่อไปเนี่ยเรานึ่งรอบที่สองค่ะ ระหว่างนี้ก็เอา อ่า รอบแรกมาพักในถาดให้เขาเย็นตัว ตอนนี้ที่เอามาเนี่ยก็ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากค่ะ รอบที่สองก็ตามมาติดๆเลยนะคะ เช็คดูแล้วสุกทั่วถึงดีแล้วค่ะ ข้างนอกทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณ เอ่อ ทั้งหมดเลย สิบห้า ถ้วยค่ะ ถ้าใคร เอ่อ ไม่ ไม่มีถ้วยตะไลนะคะ ก็สามารถใส่ถ้วยฟอยล์หรือว่า เอ่อ ใส่ในกระทงไปได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ
ขนมกล้วยหวานๆอร่อยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมคลิปมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิป วันนี้ลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ